เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้น คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดัง ยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่คงไว้ดังเช่นตะวัน มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน
โอ้เพราะมากมีกำลังใจ ค่ะ ค่ะท่านที่ มาแล้วค่ะซื้อของกินแล้วก็มานั่งกินนะหรือว่าจะนั่งกินที่เสือมีโต๊ะวางไว้ให้ ถ้าว่าถ้าหากว่าท่าน ไม่สะดวกค่ะ สำหรับอาหารการกินเราก็ มี ทุกอย่างแหละจะเป็นกับข้าวกับปลานะหรือจะมากินก็กับข้าวด้านนี้ก็ได้ค่ะกินก็กับข้าวด้านนี้ก็ได้ อ่าแล้วตอนนี้การสาธิตขนมตาลเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่งจะมีการสาธิต สำหรับพวงดอกไม้ค่ะพวงดอกไม้แล้วก็ มีเป็นพิธีทำดอกไม้และเพื่อที่จะให้ ได้ไปเสียบในพวงดอกไม้เดี๋ยวท่านก็จะได้มามือเลยก็จะมีจาก สุชาดาฮัทรีสอร์ทค่ะอันนี้สองสามคนนะค่ะเด็กนี่เจอแล้ววิ่งตามเลยให้กินด้วย ค่ะ สำหรับวันนี้นะ ในด้านบนเวทีค่ะ ทางการแสดงบนเวทีก็จะมี ดนตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เราซึ่งนำโดยดร.วัฒน์ควบคุมก็คืออาจารย์ปฐมพงศ์คำขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่มา สร้างสีสันมาร่วมงานกับพวกเราในวันนี้ค่ะสักสองเพลงเราจะมีการสาธิตการทำขนมตาลแล้วค่ะ
นะครับ มาฟังเพลงเพราะๆจากน้องขวัญกันบ้าง
เราเหมือนคนไม่เป็นคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิต แบ่งชีวิตให้เขาแล้ว เขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย มันบ่อาจจะคืนมา เหมือนเดิม เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มาสนใจ ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต้องให้นอนเสียดายไปจนชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแค่มองดูมือดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจก เก็บชีวิตที่เหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม เหมือนเดิม
ไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอสายลมและแสงดาวก็เหมือนใกล้กัน บังคับกัน ว่าฉัน ทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากเธอมานานแสนนาน
คนที่ บ้านเราเป็นอันรู้กันก็คือ อยากบนอะไร ก็ให้ไปบนกับหลวงพ่อประธานเข้าก็จะสมปรารถนาทุกอย่างเลยแต่ยกเว้นอย่างเดียวเท่าที่รู้มานะคะ พี่ฉันสองพี่ลูกสองคนเนี่ย บนเหมือนกันแต่ไม่เคยสำเร็จเลยค่ะ อย่าบนว่าไม่ให้ถูกทหารรับรองถูกทุกคน พี่สองคนถูกทหารทั้งสองคนมาบนหลวงพ่อแสดงว่าหลวงพ่อท่านชอบทหาร นะ แล้วอันนี้ตามหมู่บ้านก็ สิ่งสำคัญก็มีอย่างนึงก็คือ สระเจ็ดนาง ออยู่บ้านตะวันขึ้นเป็นตำนานมานานละตั้งจำไม่ได้เกิดมาพ่อแม่กับเราให้ฟังท่องเที่ยวให้พวกเราได้ไปออกกำลังกายบ้างส่วนตอนนี้ก็ ทุ่งย่างใต้ก็เลยไปหน่อยก็เป็นบ่อรางตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงละ สวยงามมีที่ออกกำลังกายไปออกกำลังกายกันได้เลยในอนาคตปีหน้าก็น่าจะเป็นน่าจะสวยงามกว่านี้และอย่างหนึ่งก็คือ หมูสามเนี่ยก็จะมีแต่ละคุ้มมีแต่ละคุ้มมีเจ็ดคุ้มก็
อ่าเดี๋ยวช่วยกันให้คะแนนกันนะ เออต่อไปอ่ะหมูสามผ่านไปแล้วตะกี้ข้ามหมูสองไปนะหมูสองเอาไว้สุดท้ายก็แล้วกันอืมอ่ะหมูสีมาแล้วขอเชิญเลยค่ะหมูสีแม้หมูสีกลัวแต่ไม่มีกำลังใจตบมือเองโบะโบะก่อนเลย
หวัดดีครับ ผมเป็นตัวแทนมาจากหมูสีบ้านตาล คุยภาษาถิ่นก็ไม่ค่อยทราบดอก ผมชื่อนายวันเฉลิมหวังเสงเป็นตัวแทนมาจากหมูสีบ้านตาล ของดีบ้านสันก็ไม่ค่อยมีอะไรโอ้ หน่อยเดียว ก็มีนี่ก็มีเม็ดมะกอกหลวงพ่อฤาษี เขาบอกว่ามะกอกบ้านตาลนี่ไม่เหมือนที่อื่น บ้านตานะมีห้าภูมั้งเออ บ้านลุงก็มีห้าภูเขาบอกว่าภูแรกนี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อฤาษีนารอด ภูที่สองนี่เรียกหลวงพ่อฤาษีนาลาย แล้วไอ้ภูที่สามนี่หลวงพ่อฤาษีตางัวแล้วก็อันที่สีนี่หลวงพ่อฤาษีตาไฟ แล้วก็ภูที่ห้านี่หลวงพ่อฤาษีมาลายโกฏ นี่ไอ้มะกอกบ้านลูกก็หมูหมูสีบ้านตาน่ะนะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดอยากหายโรคหายภัยก็วันศุกร์มียาต้มสมุนไพร รักษาได้ทุกโรคเด้อยกเว้นโรคเดียวที่รักษาไม่ได้บ้านลูกก็ ซับจาง รักษาไม่ได้หรอก นี่ของดีบ้านลูกอะแล้วก็ต่อไปของดีบ้านลูกก็ผ่าทอเข้ามานี่ หลายตะแกรงตอนนี้ก็ยังมีคนทำอยู่แต่สายตาก็ไม่ค่อยไหวหรอก นี่บ้านลูกอะผ้าทอหลายตะแกรงมีหลายตะแกรงหลายสอดไส้ อ่าแล้วก็ต่อไปก็มีก๋วยเตี๋ยวบ้านตาหยังอะเนาะแฮมนะตีนหมูเท่าฝาบ้านนะ สื่อดังอะบ้านตานะ อ่า อร่อยไม่ซ้ำสูตรสูตรไม่ซ้ำไข่ของตาหยังอะ แล้วก็ต่อไปที่ลืมไม่ได้ก็ลือ แต่วงบ้านตานะเนาะ บวชไข่ลูกไข่ก็มาต้องมีแต่วงอีกก็มา ขาดแต่วงก็แม่เงียบไปแก้วอีงานนะนะต้องมีแต่วงอีก อ่าแต่วงบ้านตานี่ทีหนึ่งเลยยกมือเลยนี่ลูกอะ แล้วก็ต่อไปนี่ก็มีอ่าทำไม้คานบ้านตานะนะมีการทำไม้คานด้วยไว้หาสลากพัด เออมีคนทำอยู่ก็ยังมีคนทำอยู่ไม้ขานนะนะขายไม่แพงหรอกคล้ายๆขายละสามร้อยห้าสิบเนาะ
เรื่องว่าหมูฮกที่บ้านลูกเนี่ยมีอะไรดีบ้างค่ะ ถ้าเป็นทางด้านวัฒนธรรมด้านศาสนา ที่หมูฮกนะคะ มี มีวัดพระแท่นค่ะมีวัดพระแท่นศิลาอาสน์ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงค่ะ แล้วก็มีวัดพระยืนพุทธบาทยุคน มีวัดพระนอนพุทธไสยญาติ วัดพระแท่นนะคะจะมีงานประจำปีทุกทุกปีเลยค่ะเดือนสามค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นด้านสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มีหนองพะแลค่ะเป็นสถานที่แบบออกกำลังกายได้ไปพาลูกหลานไปที่หนองพะแลค่ะ มีงานประจำปีของวัดพระแท่นก็จะมี ค่ะค่ะ หมูฮกนะคะก็จะมี อาชีพมีหลากหลายค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีข้าราชการก็แม่ค้าค่ะ ทำนาก็สวนน้อยค่ะตอนนี้ ค่ะ ก็มีเท่านี้ละค่ะ
นั่นก็คือคำว่าใช่ไหม ไหม เนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะใช้คำว่าเกยคำว่ามอส่วนจะใช้คำว่าเกยหรือว่าคำว่ามอนั่นน่ะอ่ามันก็จะมีอ่าข้อสังเกตอยู่หลายจุดเหมือนกัน อย่างเช่นคำคำว่าเกยเนี่ย นะ มันมักจะมี อ่าคำปฏิเสธอยู่หน้าเช่น ไม่ไปเกย อ่า นะถ้ามีคำว่าไม่เมื่อไหร่อะส่วนมากจะใช้คำว่าเกยแต่คำว่ามอเนี่ย อ่าส่วนใหญ่จะไม่มีคำปฏิเสธอยู่หน้า ค่ะไม่มีคำปฏิเสธอยู่ข้างหน้า อ่าไปหมอ <laughs> แต่พอ ไม่ไปเกย อ่าประกาศเออเอาที่หนึ่งก่อนหรือที่สามก่อนดีเอาที่สามก่อนละกัน <laughs> ที่สามก่อนละกันอ่าที่สาม อ่านั่นก็คือ อ่าแล้วรู้ได้ไงว่าตัวเองได้ที่สามมายืนเป็นคนที่สามเนี่ย อ่าไม่ไม่ โอ้ แล้วกันยืนเป็นคนที่สามก็ต้องให้ที่สามแล้วทั้งนั้นนะ ค่ะขอเชิญหมูฮกค่ะรับรางวัล <laughs> รับรางวัล อ่าหมูฮกค่ะ ยืน ยืนเป็นแกนกลางเลย ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ และต่อไปขอเชิญท่านอาจารย์ชวลิตคำเพลงค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ มอบรางวัลให้กับ โอ้โห เอาเลยก็แล้วกันหมอเพราะว่ากรรมการก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นคนบ้านเราทั้งนั้นแหละ อ่าเอาคนที่หนึ่งได้เลยคนที่ได้ที่หนึ่ง ได้แก่ นะ ใครไปว่าอะไรแล้วบรรตานก็บรรตานเอา ค่ะที่สองที่สองก็เป็นหมูสามทุ่งย่างเนาะหมูสามทุ่งย่างค่ะ อ่ารางวัลที่สอง เนี่ยแต่ละคนมาอยู่ทุ่งย่างกลัวคนทุ่งย่างไม่ไม่ไม่รักก็เลยพูดลุก <laughs>
เออ แม่เพิ่งได้ยินคนบรรดาล พูดเนี้ย พูด เอาภาษาลากเงามาหมดเลย <laughs> ลุกมั่งเกยมออย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า เราพยายามรื้อฟื้นกันให้ได้นะครับ แล้วหมูอื่นไม่เป็นไรเนาะหมูอื่นได้รางวัลชมเชย ไปคนละนิดคนละหน่อยถือว่าก็ได้รื้อฟื้นกันแล้วนะครับภาษาบ้านเราภาษาทุ่งยางเนี่ย ครับ เมื่อก่อนนี้ผม อยู่กำนันจงนะมีคนมาฟ้องกำนันบอกว่า กำนันกำนันมาฟ้อง ว่าโดนตี ก็บอกว่าไงมั้ง ถ้าหนังอยู่ดีๆอะหนังนี่มันตาหรือมาไหนเนี่ย ข้าหนังอยู่ดีๆมันมาตีหัวข้าได้อะ พี่น้องกันแท้ๆว่างั้นนะ <laughs> ไม่มีเราก็ขำกัก <laughs> พี่น้องกันแท้ๆมาตีหัวกันได้ว่างั้น ครับพี่น้องครับภาษา ย่อม สื่อสารถึงวัฒนธรรมประเพณี ดั้งเดิมของพวกเรานะครับมันเป็นรากเหง้า ถึงแม้ว่า ภาษานั้น สมัยนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรไหมครับ เพราะเราไปเรียนในเมืองกันส่งลูกไปเรียนในเมือง สมัยพวกเราเรียนบนศาลาวัด อย่างผมเนี่ยเรียนศาลาหลังเนี้ยปหนึ่งถึงปสี่เรียนศาลานี้อย่างเดียวเลย เลย ภาษาไม่เพี้ยนไม่ไปแต่พออยู่นั้นในเมืองนานๆเขาก็ชักจะเพี้ยนชักจะเปลี่ยนเหมือนกัน ทำให้บางทีเวลาพูดภาษามันก็ พลัดได้นะครับยังไงก็ตามนะครับพี่น้องครับเราพยายามอนุรักษ์ภาษาให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราให้ได้ ภาษาทุ่งยางไผ่ล้อมนะครับเป็นภาษาที่น่ารัก นะครับ บ้านวัดโบสถ์นะอาจารย์โอยวัดโบสถ์ใช่ไหม วัดโบสถ์ก็พูดคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นรากเหง้าของพวกเราเนี่ย ก็คือสุโขทัยเขาถึงเรียกว่าภาษา ภาษาไทยกลางแต่ว่าเรียกว่าสุโขทัยภาษาไทยสุโขทัย บ้านเรามีสามวัฒนธรรมสามภาษา ภาษาล้านนาก็คือมาทางลับแล นะครับล้านนาก็มาจากทางเชียงใหม่ นะครับทางลำปาง อีกภาษาก็คือภาษาล้านช้างล้านช้างก็แถวน้ำปาดพักท่ามันโคก อีกภาษาก็คือภาษาไทย ภาษาไทยกลางหรือ บางทีก็เรียกไทยสุโขทัยนะครับก็เป็นภาษาที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ยินดีครับครับ ทั้งสามคนที่เป็นตัวแทนชาวทุ่งยางที่ออกมาพูดภาษาให้เราฟังเป็นการรื้อฟื้นกันเราหวังว่าคงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะครับในตลาดวิถีชุมชนคนทุ่งยางบ้านเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ